มาฮิโตะ
คุณแม่ฮะ
ช่วยแม่ด้วย
คุณแม่ฮะผมมาช่วยแล้ว
มาฮิโตะต่อจากนี้นะจะมาเป็นคุณแม่ให้เธอเองนะ
ความจริงแล้วที่แห่งนี้ก็เคยมีเรื่องราวประหลาดเกิดขึ้นนะเจ้าคะ
มาฮิโตะช่วยฉันด้วย
มีคนงานตายแล้วก็มีคนบาดเจ็บกันเยอะเลยเจ้าค่ะ
เจ้านกโง่เง่าเอ้ยข้าสั่งให้เจ้าเป็นผู้นำทางเขาไปไง
แล้วนายมาจากที่ไหนงั้นเหรอ
ที่แห่งนี้คือท้องทะเลต้องคำสาป
ระวังตัวแล้วก็ร่วมมือกันดีๆล่ะไปได้แล้ว
มาฮิโตะเหรอ มาฮิโตะ
มาฮิโตะข้ากำลังมองหาทายาทผู้สืบทอด
นี่เธอเนี่ยเธอเข้ามาทำอะไรที่นี่มาฮิโตะรีบหนีไป
โลกใบนี้ของข้ายังมีอะไรต้องทำอีกมาก
คุณแม่ครับ
มาฮิโตะเจ้าจะรับสานต่องานของข้าได้หรือไม่